กำลังสิขึ้นโพน ขึ้นได้บ่นี่ โอ้ย <laughs> สูงนี่โพนสูง โอ้ย ขึ้นบ่ไหว <laughs> ยายาคม ขึ้นบ่ไหวต้องจูงแหละ อีหลาขึ้นไหวบ่ปันไป เอา เอา เอาลุยลุยหุยแล้วหุยโอ้ยเก่งแท้วะ โอ้ยอีหลาขึ้นไหวอยู่ไหวอะ แม่ขึ้นบ่ไหวแล้วนี่จูงเอา โอ้ยคือเก่งแท้วะวุ้นน่ะ โอ้ยแดดดีหลายพี่น้องเอ้ยมึงในออนซ่อน เมืองสวีเดนนี่มันแดดห่อนก็จริงเด้แต่มันลม บ่คือบ้านเฮา ว่าเอามาอาบแดดเบิ่ง พุ่นอีหลาไปหอดล่ะ อีหลาคือเก่งแท้วะ อันนี้โน่นแรกบ่ทันแมนวิวมันดอก ไป อันนี้ก็ลงไปนี่นี่ นี่แหละบ้านสิไปโน่นโอ้โห
เออ เอาลงมาปาดมัน
ขาลงนั่น
ระวังคนเด้อแม่
ยังว่าอยู่หนังคนมาไหมล่ะ
เขากระบรมสาวเขาเห็นอยู่ว่าไป
เออ เออ เบิ่งยายนั่นน่ะยางอันนี้ถนนเลยเด้น่ะ
เอาก็ไปยังลงไปเลยแม่ไป
เออ ยายยายบรมสาอีหล่าบรมสาดีบ่
ยอผมเย็นกว่า
ยายนี่ยางขวางถนนเลย
อันนี้สิบแล้วบอกแม่
เอา บ้านว่าเจ้าของเป็นเจ้าถนนว่ะ โอ้ยบอกหัวสักกี่ดี อุ้ยยายยา เฟอร์ชิกติกนะ โอ้ยมัน <laughs> ทางมันชันเนาะ โอ้ยส้มยางกับยาง โอ้ย
แม่อยากคนเร็วบ่เฮ้อ
อ๋อ แม่กะยานอยู่ความเร็ววังหันแม่
เขาเฮงลง
<laughs> หัวสักกินลงมาแล้วว่ามันทางสั้นขนาด
เอาจะสั่นต้นหวน
เออวัยรุ่นแล้วมวนเนาะ
แม่ทางทางทางจักรยานเด้
เออเฉพาะแม่ว่าเขาคือยางบันหันก็ว่าอยู่ ว่าอยู่คนยางบังหันน่ะ
เออเจ้ามองนั้นแย่บนตัวบ่เห็นว่าคนขี่ลงนี้ลง
เออ
คนเยอะแบบ
นี่ใกล้สิฮอดบอนมันล่ะพุ่นน่ะพี่น้องคนหลายหลาย
แม่ค่อยส้นไหนไหนหนึ่งนะคะลงไปหนึ่ง
อ่ะโอเค อืมคนหลาย มาล่ะ โอ้ยถึงแล้วพุ่นน่ะ
ตรงบนนี้เขาบอได้
คนเต็มอืม คนหลาย
เอาแม่
เฮา
ทีนี้เนี่ยเขาสิสู้
เอาบ่ เฮาบ่อันนี้เฮามาเล่นซื่อๆเฮามาย่างเล่นแต่คนมาเขามาอาบแดดนะจ๊ะ หลายแฮงพี่น้องเบิ่งได้ล่ะ เต็ม เสียง เฮลิคอปเตอร์มารักษาความปลอดภัยบ่ ให้ประชาชนของพี่น้องคนหลายหลาย เฮาสิปั่นไปขึ้นจุดชมวิว เฮาบ่อาบแดดดอกเพราะว่าเฮาผิวคล้ำแล้วฮะ อ่ะนี่ขึ้นบ้านอีกแล้วนี่
โอ้ยยางอาแดดว่าใจบ่ขึ้นอ่ะ
มันมีโน่นอีกแล้วโน่นนี่เอาเบิ่ง เดี๋ยว
เอาแม่เอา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 
เอาเดี๋ยวสิลองขึ้นเบิ่งใครชาสิขึ้นได้บ่โน่นนี่ <laughs>
อ๋อโน่นนี่ต้องเอายาลงไป
โอ้ย ห่วย ห่วย อะ ขึ้นบ่ไหวอีหลาแซงไปเลย
อันที่แล้วอันนี้ก็ดี
เออบ่ โอ้ยหลาเก่งเว้ยนะ <laughs> แม่ขึ้นบ่ไหวแล้วนะ เอาละก็จังสี่ละ หมดแห้ง
โอ้ตอนนี้
โอ้ยสงสัยนี่แหละโน่นนี่ละ โอ้ย คนหลาย โน่นนี่แหละจ้ะ อุ้ยจักรยานแซวพุ่นน่ะ นี่แหละสิมานี่แหละก็อีหละ หน้าฮ้อนพี่น้องเอ้ยคนสวีเดนเขาก็ดีใจหลาย แดดออกมา เพราะว่าประเทศเขาน่ะมีแดดอยู่เดือนอยู่สองเดือน แดดคักๆน่ะ มาแล้วจ้านี่ล่ะ บอนชมวิว เห็นบ่ มันอันนี้เนาะ นี่แหละ จุดชมวิวแม่น้ำ พุ่นน่ะ ลายมีโขดหิน อันอีหลามาถึง มาแล้วพี่น้อง งามบ่ มีเรือ คนว่ายน้ำ แล้วก็เบิ่งพุ่นน่ะ เห็นวิวเห็นหยังไกล จุดสูงจุดชมวิวเนาะเขาว่า มาถึงแล้วล่ะพี่น้องอ่ะอีหล่ายังอยู่ <laughs> อีหล่าเก่งเลยมาถึงล่ะ วิวงามบ่พี่น้อง วิวสวยเนาะ
เอาผู้ชายบอกว่าเหรอแม่
อืม วิวสวยพุ่นน่ะ เห็นอันนี้ คนว่ายน้ำก็มีจ้ะ อืมโอ้ย เอากล่องมานี่ อืม โอ้ย สวยงามพี่น้อง
ถ่ายวิวถ่ายสวย
อืมอีหล่ะ ถ่ายวิว อีหล่าอะ อีหล่าถ่ายวิวนะอ่ะ ถ่ายแนวนอนอย่างนี้เด้อ
โอเค
วิวงามบ่พี่น้อง หือ วิวสวยกับโขดหิน โขดหินสูงนี่ แนมเห็น วิวสวยโรแมนติก นี่ก็ แม่น้ำมีทั่วล่ะอ๋อ บางคนก็ออกเรือไปข้างนอก แม่น้ำยาวไปพุ่น ยาวไป